และของขวัญที่น่ารักชิ้นต่อไปที่จะมอบให้กับผู้ใหญ่ นอกจากเป็นโฟนแล้วเนี่ยก็ต้องเป็น นี่ชิ้นต่อไปค่ะคุณผู้ชม ต้นไม้ในกระถางใบเกร๋จากร้าน Cementa จังหวัดชลบุรี หอยเจ้าของร้านนี้นะคะ คุณผู้ชมเขาไอเดียดีมากเลยพี่เบนเนตรู้ไหมว่าเขาเริ่มจากการขายกระถางก่อนค่ะคุณผู้ชม เสร็จแล้วเนี่ยเขาก็ไปเลือก mix and match เจ้าใบไม้เจ้าต้นไม้เนี่ยที่มันเข้ากับกระถางดูสิคะคุณผู้ชมอย่างต้นไม้ต้นนี้เนี่ยด้วยความใบเอยความกระถางเอยคู่สีเขา mix and match มากเลยไอเดียดีมากๆเลยอ่ะพี่เบนเนตน่ารัก เอ้ยพี่เบนเนตเอางี้โฟนคิดออกแล้วพี่เบนเนตทายดีกว่าว่าเจ้าต้นไม้ต้นนี้เนี่ยเขาชื่อต้นว่าอะไรรู้ป่ะ เอ๊ให้ทายสามครั้งสามครั้ง เอ้ยกวนเหรอพี่เบนเนตนี่ นี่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 ตอบผิดอีกแล้ว เอาอีกไหมเอาอีกไหมพอแล้วเหรอทีหลังอย่าตอบกวนแบบนี้อีกนะ เจ้านอนน่ารักต้นนี้เนี่ยนะคะคุณผู้ชมเขาชื่อว่าเปเปอร์หยกค่ะไม่ใช่สาวน้อยปะแป้งนะพี่เบนเน็ตแต่ว่าคนที่โดนปะแป้งอ่ะก็คือพี่เบนเน็ตไงตอบผิดด้วยวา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 ยที่ร้านนี้ยังมีต้นไม้กับกระถางสวยๆให้เลือกอีกหลากหลายเลยนะคะเข้าไปเลือกซื้อกันได้ตาม ไอ จี ที่ให้ไว้นี่เลยโฟนมั่นใจว่าให้ผู้ใหญ่ไปท่านต้องชอบแน่ๆเพราะจะวางมุมไหนก็สวยแถมช่วยฟอกอากาศด้วยค่ะ